โอ้ยยกไม้ไปถึงใสกันแล้ว
ข่อย เอา
ไปถึง
ข่อยคืออยู่นี่คือบ่ได้ยินเจ้าจังซี่
เจ้าสั่งเฮ็ดจังไดสั่งบ่ได้ยินเสียง
เจ้าเขาอันเจ้าเขามาโดนละติรถบ่ว่างเลยนี่
เอาโดนบ่โดนก็บ่ได้นั่งสิบนาทีแล้วเด้อล่ะฮะนั่นแม่
เออเอาใต้ว่าง
ใส่บ่ว่างขัวมาจะไปซ่าเด้อหันใส่บ่ว่างขัวมาแล้วหันระวังไว้ให้ดี
ข่อยอยู่รอลงกระดาษนี่ข่อยโทรหาเจ้าซื่อๆข่อยได้ยินเสียงสันดอก
ไปหยังอยู่รอร่องกระดาษ
ค่อยอยู่ค่อยกินบ่ยายบี้ค่อยอยู่ค่อยกินบ่
เอาบ่คอยปานไหนมื้อเช้านี่เหยียบผ้าเข่าสองผ้าเพิ่นแหม่บ่คอยได้ย่านบ่ได้อิ่มแหม่
อันอยู่อันอยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะแม่นบ่
อยู่ดีมีแห้งยามมื้อแลงตับตับคือเก่าหั่นล่ะเด้อ
ยามมื้อแลงอิหยังเกาะ
ยามมื้อแลงตับตับ
ซับหยังซื้อซอกเขาเตะ
เขาตับแล้วเนาะ <laughs> สิไปตับ
เจ้าบ้านคนข้างซอกไปหัวขวนเจ้าบ่
มัน บ่ไปตับเขาเดี๋ยวเขาตับเจ้าของนี่แล้ว
อันแต่งแน่ปีหน้าเนี่ยเด้อ
แต่งแน่ปีหน้าสิ
เออแต่งแน่ปีหน้าสันนมธรรมดาแล้วว่า
สิไปรอหยังก็ปีหน้าเดือนสาม
ของของยอดรักเด้อของยอดรักเด้อ
เดือนสามเดือนสี่สิฮอดแล้วเอาแล้วไปหยัง
คันไม่มีบี้ร้องเราบ่เอาแล้วว่าเอายอดรักร้องแล้วว่า
เอาเอายอดรักสลักใจนี่สิ
อืม
ป๊าดปีหน้าวันนี้มันก็แต่งไก่เด้อ
ข่อยคิดฮอดอยู่ข่อยคิดฮอดอยู่
บ่มาง่ายสิ
มาอยู่มาอยู่กำลังกำลังบางหนึ่งหันก็ลงมาสองพันกว่าเนาะสองพันห้า
คอย คอย
บัดนี้ซัดขึ้นแปดพันกว่าคือเก่า
แถวผู้เวียงคอยวาดมนต์คาถาไว้เรียบร้อยแล้วบ่มาใกล้ดอกโคไม้คอนม่วน
แม่ เจ้าคุ้มได้บ่วันจากโลกบดว่า
คอยเป่าคาถาไว้ตอนนี้ระยะทางยี่สิบห้ากิโล
เออผู้ใดผู้ใดอันผู้ใดก็ฟังตะวันเด้อรอโทรศัพท์ไปหันล่ะเพราะบ่ได้เว้ากันโดนนี่คุยกันจักหน่อยเนี่ย
เอาเตรียมทีตัวเอาเตรียมที
เจ้าเจ้าวันให้เจ้าจอยเดี๋ยวนี้
โอ้ยอันเดือนนักหนึ่งอันสี่สิบห้าเดือนนี้หกสิบเก้าแม่
ที่
โอ้ยน้ำหนักยังจะมาขึ้นพอเถอะ
ตายซื่อๆ
ข่อยมาสังเกตเบิ่งข่อยกินหมูน้อยเบิดห้าโตพุ่นหมู่บ้านนี่
เออปะท้อ
สิว่าให้ขึ้นความอ้วนได้จังได
เนาะอันนั้น โน้นนั่นแม่นเบิดติแม่ใหญ่
โอ้ยมองได้ก็เฮ็ดมองได้ก็โจโก้โจโก้ปันล้อมเขาพ่อใหญ่อ้วมแหมมาสั่งเป็นแท้
เออ ก็มันโจโก้โจโก้อยู่หันหลังหูดในละซิดนั่น
อันแต่ว่าอันแต่ว่าส่วนนี้เฮ็ดจังไดล่ะบ่ตูนบ่นุ่นให้จักเทื่อ
เอาอันไอคอนโทนสวยๆข่อยนี่เด้อ
ให้คนทนสวยๆน้องสาแน่
จ้ามันแม่นอันนั่งอยู่หันบ่บ่แม่นดีดแต่นิ้วส่งเข้ามาตอนหรือเหลือบางส่ง
อันคนทนใส่แต่ปลายนิ้วจุ่มปูดจุ่มปูด
โอ้ยพุ่นเลยอยู่ใส่บูย่างผิวก่อยๆอยู่ทั้งไหนบู
ตอนนี้นั่งอยู่ป้าอ้อยจีป้าคงปูดคงปูดอยู่ปุ่น
เอ๊ะ เพลงดังอยู่ในห้องทรงที่บัดนี้
เกิดเพลงดังอยู่ในห้องส่งพี่ละเนาะ
โอ้คนทนคนเก่งข่อยเนาะ
คนทนคนเก่งตัว
จ้า เอาพิเศษทุกชมทมที่กำลังฟังอยู่ให้สวยๆตะกี้เนี่ยเด้อกินฮอดอยู่สวยๆหวานๆนั่นน่ะ
โอ้ ให้สวยๆเมื่อตะกี้พี่น้ำแน
อืมให้เจ้าน้ำให้ข่อยพร้อม
่ ให้คอยพร้อมน้ำสาแน
จ้าให้หนุ่มพี่ละเนื้อร้อยๆทั้งข้างข่อยเดี๋ยวนี้เนี่ยเด้อนี่เด้อ
่ ฟาดนมพี่ดินเนอร์หันติ
จ้าหนุ่มพี่ละเนื้อขับรถให้นางนี่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาเขาคือเศร้าดมกระป๋องแล้วคือใส่พี่ดินเนอร์อยู่
<laughs>
เปลี่ยนซื้อไหมก็ได้ติ
หนุ่ม
ใกล้ใกล้กระป๋องสามเคโพดมือ
เอาซ้ำนี่ล่ะยายบี้
อ๋อทอนี่นะ
จ้าบ่ท่านโดนเขาพ่อกันดอกเฮาน่ะน่ะ
อ้าวมาเอาหน่อยเถอะบัดห้านั่นไหม
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหน่อยโพดบัดเงินมาหลายลืนบ้านเพิ่นเถอะสวัสดีจ้า จากสาวหน้าดอน เอาย้อนชวดเอื้อฮัลโหล ฮัลโหล เอาหญ่า เอาย้อนชวดเอื้อฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะคุณยาย
จ้าบายดีบายดี
บายดีค่ะ
จ้าอยู่ดีมี
บ่มีค่ะ
ห่วยสั่งว่าที่ฮะนั่นมี
เอาโสดเนาะก็สิไปมีจังไดได้ดีก็ได้
คันโสดนี่บ่มีแห้งตัวนี้
บ่
คันบ่โสดจังมีแห้งตัวนี้ มาโพดมาโพดเด้
ข่อยบอกบ่เป็นดอกยาย
อยู่ไสอยู่หอมใดล่ะ
ก็อยู่ห้อมนี่แล้วห้อมไก่เก่านี่ล่ะเนาะ
อยู่หอมเข้าเก้าไก่นี่ละวัดตี
แม่นแม่น
โอ้ใส่เด้อแนวใส่นั่นเด้อ
ใส่อยู่ใส่อยู่
มักไปจักสองนาทีสามนาทีคุณจะผิวขาวดังใจนึก
ขอเพียงแหน่เงินข่อยสิหมด
ขอเพียงได้
ขอบคุณที่ทิ้งกัน
ขอบคุณที่ทิ้งกันตัวนี้ก็ได้
แม่น
ทางอยากทิ้งแต่โดดเลี่ยมมาทิ้งไว้เถอะสันเดียว
เอาให้เอื้อยอ้ายดูรอๆสวยๆบังหันนี่เด้อ
ยายไอ้พุละโลวังหนึ่งน้ำเน
จ้า อันเจ๊หยังก็ล่ะ
อันยายสาวหน้าดอนนุ่มธรรมดา
เจ๊สาวหน้าดอนนุ่มธรรมดาคนรอคนสวยเสีย
เมน
ให้ยายพ่อคนนี้เด้อ
ให้ยายพ่อพุ่นน้ำเน
ยายน้ำฝนพร้อม
ยายน้ำฝนพุ่นน้ำเน
จ้าอันยายน้องรักเพิ่นบ่ฟังเฮาดอกเพิ่นบ่ได้ยิน
อันบ่ได้ยินข่าวว่าข่อยมาเสยบุกินใจน้องรักก็ได้
แม่น ยายคืนเปาะน้ำแน่เด้อ
ยายคืนเปราะพุ่นน้ำเน
เอาให้ให้น้องตูดใช้ใครหน่อยน้ำแน่
น้องตูดใช่ไข่หน่อยปานมาเห็นไข่พุ่นนั่นก็ได้
อันนุ่มอีหยังก่อนนุ่มไข่หยังก่อนจะดี
นมไข่ตรง
เอาให้นุ่มไข่ตรงพร้อมเด้
นมไข่ตรงน้ำสาเน่
อย่างใบบ่ล่ะ
เอากะสิยางยากอยู่ตัวขันไข่ตรงแม่เออ
เนาะ จ้าให้ปูญาโปกกระโดนพร้อม
ปุญญาปรงกระโดนพุ่นนำ
สาวสวยอันสองสาวนี่เด้อ
สาวสวยสองสาวพุ่นนำ
จ้าจัดรายการยามมื้อแลงสิเด้อบี
จ้ามันจะรายการย่ำมือแรง
ถ้าไปยากก็เลยบ่ได้ฟัง
เออฟังแน่บ่ฟังแน่คนเฮายากเวียกยากงาน
นะ จะให้กำลังใจทุกคนเนาะยายบีเนาะ
จ้าแม่น
เอาพิเศษกันสวยๆหน้าไม้ให้หลานชายยายบีพร้อมเด้อ
ให้หลานชายคอยนำสารในเด้อ
จ้า อันผู้ใดเพิ่นฟังก็ให้มือเนาะยายบีเนาะ
ผู้ใดฟังก็ให้หมดสมองสุบอนหั่นแหล้ว
จ้าพิเศษกับคุณยายคือเก่าค่ะสวัสดีค่ะ
พิเศษก็ไม่ใช่บีคือเก่าคือเก่า วัดดีใจจากทั้งพระมานรายพระไม่ไงเอ้ยตอนนี้ก็ได้ทั้งมันรายเพิ่นโทรมา เอาย้อนชวดเอื้อพะโล
สวัสดีจ้ายายจ้า
จ้าสวัสดีจากคนงามเมย
งามบ่จ้า
งามคือเสียงนั่นล่ะนางเอ้ย
แม่นอยู่ติยาย
เมน
จ้า
จ้า
โอ้ยจ้าหวานแท้เนาะยายจ้า
โอ้ยสถานีอยู่กลางป่าอ้อยนางเอ้ย
แต่ปลาอ้อยคือหวานแท้หวาน
ไก่ป่าอ้อยหวานกว่าน้ำตาลห้ากิโล
จ้า ยาย
จ้า
คือสิฮอดปลาเค็งคือฮอดปลาคอแน่เด้
โอ
อ้
ยบัดนี้ขึ้นฮอดปากคอแล้ววัดด
จ้าเอาให้ไข่ตรงแน่เด้
ี เมน ให้ไข่ตรงผุนน้ำแน
อ ไข่ตรงๆเอามาหมกสิแซ่บเนาะไข่ปลาเนาะ
่ ว้ายเสียบปัญญังพุ่นแล้วไข่ตรงตรง
สิหอมหุยๆเนาะยายของอีตูเนาะ
หอมถึงถึงพุ่นแล้วไข่ตรงก็ได้
แม่
บ่หืนหืนได้หอมถึงถึง
หอม
<laughs> หอมถึงถึงตัวไข่ตรง
เอา ทั้งยายหอมมาสนิทแต่มันหอมดีนั้นมันหอมตึงๆสิ
จักแล้วคำว่าหอมก็หอมก็สิถึงสิหืนหืนก็หอมโลดต้นแนวใดก็ได้
โอ้ยมันจะหอมแต่เป็นน้องยายเนาะมันจะเป็นหอมดิ
เออว่าแต่ขึ้น ว่าแต่ขึ้นซื้อว่าหอมขึ้นก้อนเนาะ
หอมดิ
แม่น
โอ้หอมหอมหอมนะ
เอ อสิลงท้ายด้วยถึงสิลงท้ายด้วยหยังก็หอมคือเก่าหั่นตัว
ยาย
จ้า